อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ เวียนมาบรรจบครบรอบครบรอบปีอีกครั้งหนึ่ง ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ข้าพเจ้าขอส่งความรักและความปรารถนาดี มายังเด็กเยาวชนตลอดจนผู้ปกครอง และผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการดูแลและพัฒนาเด็ก และเยาวชนแห่งเยาวชนของชาติทุกคน พร้อมทั้งขอมอบความ คำขวัญวันเด็กแห่งชาติปีนี้ว่า สามัคคีมีความรู้คู่ปัญญา คงรักษาความเป็นไทยใส่ใจเทคโนโลยี เด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากร บุคคลที่สำคัญ และเป็นพลังในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองต่อไปในอนาคต รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน จึงมีนโยบายส่งเสริมพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เติบโตเป็นพลเมือง ที่ดีมีคุณภาพ มีความรู้คู่ปัญญา มีคุณธรรมความสามัคคี และมีจิตใจ